ผมชื่อโก้นะครับ อายุ สี่สิบแปด ปี เริ่มมีอาการปัสสาวะบ่อย แล้วก็ติดขัดนะครับ ปวดหน่วงๆที่กระเพาะปัสสาวะ บางครั้งเวลาปัสสาวะเสร็จแล้ว มันก็ยังมีหยดปัสสาวะไม่สุดครับ นั่งในห้องประชุมสักพักก็ต้องขอตัวลุกไปปัสสาวะ เวลาไปขี่มอเตอร์ไซค์ออกทริปกับเพื่อนต้องมองหาปั๊มตลอดเวลา ปวดแบบต้องเข้าเลยครับ ไม่งั้นน่าจะลาดนะครับ การมีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันน้อยลงไปมาก เหมือนกับว่าเราเจ็บท่อทางเดินปัสสาวะนะครับ เราก็เลยไม่อยากมีเพศสัมพันธ์สักเท่าไหร่ น้องมันก็ไม่สู้ด้วยนะครับ มันทำให้ส่งผลกระทบต่อชีวิตคู่ด้วยครับ ก็เลยไปที่ร้านขายยาแล้วก็ซื้อยาแก้อักเสบ ก็คิดว่าเป็นโรคปัสสาวะอักเสบ มันก็ยังไม่หายครับ จนผมมารู้ว่าผมเป็นโรคต่อมลูกหมากโต ก็เลยต้องไปศึกษาอย่างจริงจัง เข้าไปดูเพจนะครับเภสัชกร X ไลฟ์สดพอดี สิ่งที่เขาพูดมาแบบว่ามันเป็นอาการที่ผมเป็นมาโดยตลอดเลย น้องเลยแนะนำให้มาทานฮาชิ พี โฟร์ ทานไป สาม วัน ก็รู้สึกว่ามันปัสสาวะได้คล่องขึ้น ปัสสาวะได้แรงขึ้นนะครับ หลังจากทานไป ห้า วันแล้ว คราวนี้ปวดหน่วงมันก็เริ่มดีขึ้นจาก